สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเลยฮะ
My fury.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
It burns.
อะไรเอ่ย ระเบิด ROV เลยนะ ไม่ได้ cast มานานแล้ว ROV เนี่ย เอาเฮ้ย มันมาแล้วนะคลิปแรก
Stab, stab, stab.
คลิปแรกนี่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่า โคตรจะอะไรเลย โอ้เพราะว่าโอ้เลยไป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 เลยโอ้โหเลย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 ฮิวให้เพื่อนก่อน เอาให้คลิปเราเข้าไปก่อนครับผม ยุทธศาสตร์ของผม ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะ นั่นไง เอาคลิปพังปั๊ม เอาละตอนนี้เอาตอนนี้เอาทีตอนนี้เอาจริงครับผม อ่าฮะตัวตลกมาเดี๋ยวถอยถอยถอย ถอยเรียบร้อย ปอมปอมปี ตอนนี้ผมไม่ได้เป็น MVP นะ ใครก็ไม่รู้เป็น ผมว่า ตัว ฮะ กงจักรเราเนี่ยนะ โคตรบ้า
Fuel my fury.
นี่ยุทธศาสตร์สตันไม่ได้หรอกจ้า ยุทธศาสตร์ผมนี่มันสุดยอดจริงๆ ถือตัวนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรลงไป ออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เหมือนทำไมมัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปน เออ เล่นให้มันสมอง ไปฟาร์มก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกออกออกโอ้โหเรียบออกไม่ทัน คือตอนนี้เราทำไม่ได้อะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย เดี๋ยวต้องเจอ เดี๋ยวฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน <laughs> ฟาร์มมันวิ่งหนีเป็นไงฟาร์มมันวิ่งหนี ตอนนี้ทีมมันอ่อนหักแล้วนะ โอเค อืมฮะ
Always forward, never back.
ไม่รู้ว่าแม่เอาเจอแล้ว โอเค ตอนนี้ผมไปฟาร์มเลือดก่อน อ่าฮะ มากันเลยว้าวเฮ้ย ไม่รู้จะอยู่ที่ไหน ใช่ เอาแล้ว ตาย ตาย ตายแน่นอน ตอนนี้ทัพเราอ่อนกว่ามันครับ ใช่ คือทีมเราไม่ได้เอาอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ยอนนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยตาย
An enemy has been defeated.
เอาแล้วไง
An ally has been defeated.
เอาแล้วไงยอนมันมาเต็ม ยอนมาเต็มโอ้โหยอนเรานี่มาตึมเลย อุ้ย ตายทีมเราเนี่ย โคตรขี้เลย ยอนมันหายไปไหนแล้ว คือเรากระจายคลิปอยู่ตอนเนี้ย เอายอนลัดเอา
My three loves are ale, battle, and kittens.
มาแล้วตอนเนี้ยผมวิ่งไว เป็นติ้วติ้วติ้วเลย
Into the fray!
ติ้ว
Defeated.
ตาบฉันเอาเอง เออดีลุงจักรให้ข้าไปเถอะ เพราะว่าข้า โอ้ยยอนเราตายไปแล้วโอ้โห คือตอนเนี้ยสามคนทำอะไรมันไม่ได้เลย ตอนเนี้ยคือตัวผู้หญิงเดี๋ยวนี้มันเก่งครับผม เอาแล้วไง โดนหนึ่งแล้วไง
It burns!
เอาละ
Fuel my fury!
เฮ้ยคือตอนนี้มันยังไม่ได้เกิดครับผมเดี๋ยวฮะโอ้โห มา เอาแล้วไง เอาแล้วไง อุ้ย เอาแล้วเอาเร็วคือตอนนี้เป็นสิทธิชนะอยู่สิทธิชนะอยู่ มาละมาละมาละ มาละมาละมาละ คือผมจะไม่อยู่ใกล้ๆมันนะ
Ally has been defeated.
เดี๋ยวจะชนะแล้วจะชนะแล้ว ตาม ใครเป็นคนตีผมนี่เอง แล้วใครเป็น MVP กงจักรนี่เอง ไม่ได้กินครับผมชัยชนะครั้งนี้นี่โคตรยิ่งใหญ่เลย ลองมาก็ใครครับผมไม่ใช่ลองมาผมแล้วกัน ความชำนาญฮีโร่ โฟเตอร์เอ้ยไม่ใช่ไฟเตอร์ฉันเอ้ยจะ ผมจะสะสมนะให้เงิน13,000เลยนะเพราะว่าจะได้ซื้อยอนมาใช้นะครับผม ซึ่งถ้าผมซื้อยอนมาใช้แล้วจะใช้ตุ้มตุ้มตุ้ม ฮะผมออกของ มีแต่ของป้องกัน อู้ตาย ภารกิจรายวันครับผม ได้เอียงเอ่ย ฮีโร่นะเดี๋ยวผมก็จะมาทดลอง ตัวอะไรบางอย่างให้ดูนะก็ซึ่ง ผมชอบมากเลยนะก็คือตัว ข้องนะ คองนี่เป็นตัว ที่ผมอยากเล่น สุดยอดเลยนะ ดู เดี๋ยวผมจะทดลองดูนะ ตัวนี้นี่ผมขอบอกว่าโคตรเท่เลยนะ ไม่ใช่เท่อย่างเดียวนะตีแรงด้วย ตอนนี้ผมจะไม่โกงมันนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเสียเปรียบกัน ประมาณนั้น มาเร็วๆสิคอง วิ่งโคตรช้า ขอบอกเลยนี่ตี นี่ อย่างเท่ เอาละตอนนี้มาละคลิปเรากระจาย ยังนะผม1-1เลยแต่ด่าน 5v5 เท่านั้นเอง <laughs> มาสิมา สู้ อ๋อเราตีแรงกว่ามัน เหรอ เอื้อ มันตีแรงกว่าเราครับผม อุ้ยเดี๋ยวจะตายแล้วเอื้อ แสดงว่าต้องอัปเกรดทั้งสองคนเลยนะ ผมจะเล่นอย่างนี้เลยนะ ขอบอกเลยว่า ตรวจยอด ฟิว ว้าจ่อ มาลิงมาแล้ว
Cosmic Crush! The final blow! I'm king of the world! Wait, no, everything!
เดี๋ยวผมจะเป็นสายอะไรอ่ะ สายแท้งแล้วกันเนี่ย ถ้าผมได้ตัวนี้สายแท้งมาเต็มครับผม อ่าฮะมีตัวไหนมาอีกไหม โอ้นี่ไง
I'm Breeze Lightning! Cosmic Crush! Is that it?
นี่นะ โอ้ บูคองบูของบู อ๋อดูคองดูคอง ย่า ย่าสิวสิว สิวลงโอ้ยโอ้ตีแรงตีแรง ตีแรงมาก ขอบอก ลาเต่าก่อนลาเต่า ไปไปไป อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด โอเคนะ เดี๋ยวผมจะให้มันตีป้อมเราไปก่อน
มันอาจจะเป็นไม่ได้เลยนะ ไม่มั่นใจนะ
ฟาร์มของฟาร์มของ เอาละตอนนี้ของมาเต็มยศนะผมของมาเต็มยศ มา อ้าวของฟาร์มไปแล้ว ตอนนี้ไปตีกับ เนี่ยผม
I've got eyes and ears everywhere.
ตบตบตบเนี่ย เปิดระบบอมตะผม เปิดระบบอมตะนี่ลุยอย่างเดียว ลุยลุยลุย ลุยไปพังป้อมอย่างเดียว แม่ เดี๋ยวเสียงเข้ามา ไป ตืบ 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 เอาตืบ อ๋อมา
I'm on it.
นะฮะ ว้า อย่างเทพ บูคองนะฮะ ก็สำหรับคลิป นี้นะก็ อย่าลืมกระทืบไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะ และก็ฝากอย่างหนึ่ง ถึง แสน Subscribe นะ กดติดตามเลยนะ กดติดตาม ให้ครบ100,000 คนนะฮะ อย่าลืมนะ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็จะจบลากันไปก่อนแล้วนะฮะ
I live to fight.
ก็ สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ยยะ หมอจบ เทปลอ